เขาเหวี่ยงค้อนไม้ขนาดใหญ่ออกไปแล้วก้อนสะอึกจุกลำคอของฉัน แต่แล้วอเล็กซ์ก็ก้าวเข้าไปข้างหน้าและบังฉันไว้ด้วยตัวของเขา ไม่ เธอไม่จำเป็นต้องทำอย่างนี้ วินาทีต่อมา ฉันก็ได้ยินเสียงกรีดร้องโหยหวน เฮ้ย พอลล่า ฉันท้าให้เธอจีบผู้ชายที่อยากเจอเธอสุดๆคนนั้น จู่ๆเพื่อนของฉันในชุดทารันทูราก็พูดขึ้น วันนี้เป็นงานเลี้ยงวันฮาโลวีนที่โรงเรียนของเรา และวันนี้ก็เป็นวันเกิดปีที่สิบแปดของฉันอีกด้วย ชัยโย ในที่สุดฉันก็โตเป็นผู้ใหญ่ ทุกคนแสดงความยินดีกับฉันในวันนี้ แม้แต่เด็กรุ่นน้อง แต่เด็กใหม่ที่ชื่ออเล็กซ์คนนี้ เขาดูเหมือนอายุประมาณสิบสองขวบ และเขาเพิ่งย้ายมาโรงเรียนของเรา เมื่อสองสามอาทิตย์ก่อน อเล็กซ์ดูขี้อายมาก แต่เขาพยายามชวนฉันคุยเกือบทุกวัน ฉันเคยไม่สนใจเขา แต่ตอนนี้ฉันเดินตรงไปหาเขา ฉันจีบเด็กอายุสิบสองได้อยู่แล้ว ฉันต้องการโชว์เพื่อนของฉันดู ฉันเดินเข้าไปหาเด็กคนนั้น เขาสวมชุดทหารจากเรื่อง Squid Game และเริ่มส่งสายตาให้เขา คุณควรจะได้เห็นว่าตาของเขาลุกวาวขนาดไหน ในขณะเดียวกัน เพื่อนของฉันกำลังดูฉากทั้งหมดและหัวเราะคิกคัก แต่ทันใดนั้นเพลงช้าก็เริ่มบรรเลง ฉันสับสนอยู่ครู่หนึ่ง แต่ฉันก็ดึงสติตัวเองอย่างรวดเร็ว เด็กน้อย เธอเจอปัญหาเข้าแล้ว ฉันชวนอเล็กซ์ไปเต้นรำ ดูเหมือนว่าเขาจะเปล่งประกายด้วยความสุข ฉันคิดว่าเขาจะเคร่งขรึมกว่านี้ แต่เมื่อถึงจุดหนึ่งเขาเอาหัวมาซบไหล่ฉันด้วยซ้ำ ว้าว ไม่เบานะน้องใหม่ ระหว่างที่เรากำลังเต้นรำ ฉันตัดสินใจถามเขาเกี่ยวกับทุกอย่างมากขึ้น เพราะฉันไม่รู้อะไรเลยจริงๆ และปรากฏว่าอเล็กซ์ก็ถูกรับมาเลี้ยงเหมือนกัน ดีจริง ไม่กี่คนในโรงเรียนรู้ว่าฉันถูกรับมาเลี้ยงตอนอายุประมาณหกขวบ เพื่อนของฉันดูเหมือนจะสังเกตเห็นว่าฉันดูแปลกไป ฉันจำข้อตกลงของเราขึ้นมาได้ทันที ไปที่ห้องเก็บของกันเถอะ ฉันบอกอเล็กซ์ เราจะเต้นกันที่นั่น อเล็กซ์ดูเครียดเล็กน้อย แต่ก็เห็นด้วย เราเดินเข้าไปในห้องเก็บของอย่างใจเย็น ต่อหน้าต่อตาเพื่อนร่วมชั้นของฉัน และฉันก็ลิงโลดใจ ใช่ ฉันสามารถจีบใครก็ได้ในงานปาร์ตี้นี้ พวกเขาคิดว่าฉันจะผิดคำท้าเหรอ ในห้องเก็บของ อเล็กซ์กับฉันยังคงเต้นกันต่อไป แต่อารมณ์ของเขาเปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัด เขายังคงมองตาฉัน แต่ก็ละสายตาไปในทันที มีอะไรผิดปกติหรือเปล่า ฉันถามด้วยรอยยิ้ม ฉันคิดว่าเขากังวลเรื่องการเต้นกับสาวรุ่นพี่ แต่สิ่งที่เขากำลังจะพูด แทบไม่อยู่ในหัวของฉันเลย มาเป็นผู้ปกครองของผมสิ พี่อายุสิบแปดแล้วนี่ จู่ๆอเล็กซ์ก็พล่องออกมา อะไรนะ เขาพึมพำอย่างรวดเร็วว่าไม่มีเวลาอธิบาย ฉันตกใจมาก เด็กคนนี้ทำลูกแก้วหายหรือไง ฉันไม่รู้จะตอบยังไง แต่จู่ๆเสียงเพลงในห้องโถงใหญ่ก็หยุดลงกระทันหัน เราได้ยินเสียงบางอย่าง และวิ่งไปดูว่าเกิดอะไรขึ้นที่นั่น เกิดความโกลาหลขึ้นในหอประชุม ทันใดนั้น ฉันเห็นตำรวจ ชั่วขณะหนึ่งดูเหมือนว่าพวกเขาเป็นแค่ผู้ชายจากโลกคู่ขนานในชุดฮาโลวีน แต่ไม่เลย พวกเขาเป็นตำรวจตัวจริง อเล็กซ์ขยับออกไปด้านข้างอย่างประหม่า ฉันไม่เข้าใจอะไรเลย ฉันมองดูตำรวจเข้าหานักเรียนคนอื่น และโชว์ให้พวกเขาดูรูปของอเล็กซ์ พวกเขาบอกว่าเด็กชายเพิ่งหายตัวไปจากสถานเลี้ยงเด็กกำพร้า และตอนนี้พวกเขากำลังสืบสวนคดีอยู่ นี่ไม่ใช่แค่การแกล้งกันเหรอ ฉันได้ยินเด็กๆ รุ่นเดียวกันกับอเล็กซ์กระซิบกันว่า อเล็กซ์ถูกพ่อที่บ้าคลั่งสะกดรอยตาม เขาต้องการทวงสิทธิ์ของผู้ปกครองคืน ไม่ นี่มันเยอะเกินไปแล้ว เด็กคนนั้นอยู่ที่ไหน ฉันมีเรื่องต้องถามเขาเยอะเลย ฉันรีบไปตามทางที่อเล็กซ์ไป แต่แล้วไฟก็ดับทั่วห้องโถง ความโกลาหลมีแต่จะรุนแรงขึ้น ในความมืด ฉันชนกับนักเรียนคนอื่นๆอยู่เรื่อยๆ บางคนถึงกับเริ่มกรีดร้อง ใช่ งานเลี้ยงวันฮาโลวีนของจริงเลยไหมล่ะ ไม่เอานะ จากหางตาของฉัน ฉันเห็นตำรวจถือไฟฉายส่องเข้ามาหาพวกผู้ชายในชุดคอสตูมจากสควิดเกม ฉันหยุดและมองด้วยหัวใจที่กำลังจมดิ่ง ขณะที่ตำรวจคนหนึ่งถอดหน้ากากออกจากอเล็กซ์ แต่กลับกลายเป็นเด็กผู้ชายอีกคน ฉันถอนหายใจอย่างโล่งอก แต่อเล็กซ์อยู่ที่ไหนกัน ฉันพยายามจะตามหาเขา แต่เปล่าประโยชน์ เขาอาจจะอยู่ที่ไหนสักแห่งที่ห่างไกลแล้ว ผ่านไป สิบห้า นาที ตำรวจขอให้ทุกคนออกจากห้อง เมื่อยืนอยู่ตรงทางออกท่ามกลางปัญหา ฉันไม่สามารถหยุดคิดเรื่องนี้ได้เลย ทำไมอเล็กซ์ถึงอยากให้ฉันเป็นผู้ปกครองของเขา ความคิดนี้ไม่ได้ออกไปจากหัวของฉันตลอดทางกลับบ้าน ฉันใกล้จะถึงสวนหน้าบ้านแล้ว เมื่อจู่ๆก็ได้ยินเสียงใครคนหนึ่งที่กำลังตามฉันทัน เรื่องเกี่ยวกับพ่อที่บ้าคลั่งปรากฏขึ้นในหัวของฉันทันที ก้อนสะอึกผุดขึ้นมาในลำคอของฉัน เฮ้ย พอลล่า จู่ๆฉันก็ได้ยินเสียงที่เป็นมิตร ฉันหันกลับมาเจอ อเล็กซ์ เธอไปไหนมา ฉันตามหาเธอมาทั้งคืน อเล็กซ์ลังเลอยู่ครู่หนึ่ง พี่ตามหาผมจริงๆเหรอ เขาถามทันที ฉันพยักหน้าอย่างหมดความอดทน ผมมีเรื่องจะบอกพี่ อเล็กซ์มองตาฉันตรงๆ เห็นได้ชัดว่ามันยากสำหรับเขาในการรับมือกับความตื่นเต้น เสี้ยววินาทีหนึ่งดูเหมือนว่าเขาจะสารภาพรักกับฉัน แต่อเล็กซ์พูดบางอย่างที่น่าตกใจกว่านั้นมาก ที่จริงแล้วเราเป็นพี่น้องกัน ฉันต้องใช้เงินทั้งหมดไปกับสินบนในสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าเพื่อหาคำตอบเลยล่ะ ฉันแทบไม่อยากเชื่อหูตัวเอง ใช่ ฉันรู้มานานแล้วว่าฉันถูกรับเลี้ยง แต่เด็กคนนี้ เป็นน้องชายแท้ๆของฉันเหรอ ฉันก็คาดไม่ถึงเลย แต่ฉันก็อดคิดไม่ได้ว่าเราก็หน้าเหมือนกัน อเล็กซ์พูดต่อ เขาบอกฉันว่าเมื่อเดือนที่แล้ว แม่บุญธรรมของเขาเสียชีวิต และมอบมรดกมีค่าพอสมควรให้เขา แต่พ่อบ้าของเขารู้เรื่องนี้เข้า พ่อบ้าของเราต่างหากล่ะ อเล็กซ์พูดแก้ไขตัวเอง ในขณะเดียวกัน ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่าทั้งหมดนี้เกิดขึ้นจริง ทันทีที่พ่อแท้ๆรู้เรื่องมรดกจำนวนมหาศาลนี้ เขาก็ตัดสินใจขอคืนสิทธิความเป็นพ่อในทันที เพื่อให้ได้มันมา ในตอนแรกความพยายามของเขาค่อนข้างไร้พิษภัย เขามาหาอเล็กซ์ในสถานเลี้ยงเด็กกำพร้า และเอาของขวัญมาให้ แต่อเล็กซ์ก็ไม่ได้ตกหลุมพรางของเขา จนในที่สุดคนบ้าคนนี้ก็คลุ้มคลั่ง เขาตัดสินใจทำทุกวิถีทาง เพื่อบังคับให้คืนสิทธิการเป็นผู้ปกครองให้เขา อเล็กซ์ถูกบีบให้ต้องหนีออกจากสถานเลี้ยงเด็กกำพร้า แต่พ่อของเขาก็หาเขาเจอ และกำลังตามเขาอยู่ผมต้องการให้พี่เป็นผู้ปกครองของผม เพราะผมไม่เหลือใครอีกแล้ว อเล็กซ์มองออกไป ฉันไม่รู้ว่าจะพูดอะไรกับเขา ความคิดของฉันกระจัดกระจายไปหมด แต่ทำไมเธอเพิ่งจะมาบอกตอนนี้ล่ะ นั่นคือทั้งหมดที่ฉันพอจะพูดออกมาได้ แน่นอน ฉันจะไม่ทิ้งน้องชายของฉันไว้ใน แต่ฉันไม่มีเวลาพูดให้จบประโยค ทันใดนั้นมีเงาพุ่งออกมาจากด้านหลังพุ่มไม้ใกล้บ้านฉัน พร้อมกับเสียงกรีดร้องอย่างบ้าคลั่ง ไอ้กากเดน เขาตะโกน พ่อ อเล็กซ์เพียงกระซิบตอบอย่างสับสน แต่สิ่งมีชีวิตนี้ดูไม่เหมือนมนุษย์มากนัก ไอ้โรคจิตนี้มีตาแดงก่ำที่กรอกกลิ้งไปมา และในมือของเขามีค้อนไม้ขนาดใหญ่ ชัดเจนในทันทีว่าไม่มีอะไรจะหยุดเขาเพื่อไปสู่เป้าหมายได้ ขาของฉันเริ่มสั่น อเล็กซ์วิ่ง ฉันตะโกน แต่หันกลับมาและหยุดทันที ไม่มีทางให้วิ่งหนี ทางตัน ฉันมองอเล็กซ์อย่างสับสน ใช่ นี่ไม่ใช่วิธีที่ฉันคิดว่า ฉันจะได้พบกับผู้ให้กำเนิดของฉัน ในขณะเดียวกัน เขาเดินใกล้เข้ามาด้วยรอยยิ้มที่น่ารังเกียจ และพึมพำอยู่ตลอดเวลาว่าอเล็กซ์จะไม่เดินจากไป และจะกลายเป็นลูกชายของเขาอีกครั้ง มาหาพ่อ เขาตะโกนบอกอเล็กซ์ และฉันจะจัดการกับเธอตอนนี้ คนบ้ามองมาทางฉัน สายตาของฉันมืดลง อเล็กซ์ ฉันคิดว่าฉันกำลังจะเป็นลม น้องชายของฉันมองมาที่ฉันแวบหนึ่งแล้ว ก้าวไปข้างหน้าและบังฉันไว้ด้วยตัวของเขา อเล็กซ์ อย่า พอโรคจิตเหวี่ยงค้อนขนาดใหญ่ของเขาไปแล้ว ฉันหลับตาปี๋ ทันใดนั้น ฉันก็ได้ยินเสียงกรีดร้องโหยหวน แต่ไม่ใช่อเล็กซ์ที่กรีดร้อง แต่เป็นพ่อของเรา ฉันลืมตาขึ้น และเห็นตำรวจหลายคนจับคนบ้าคนนี้ไว้ในคราวเดียว ฉันสับสนไปหมดและหยุดสั่นไม่ได้ ฉันแค่เอาแขนโอบไหล่อเล็กซ์เอาไว้อย่างลังเล แต่แล้วตำรวจคนหนึ่งก็เข้ามาหาเรา ปรากฏว่าเขาตามเรามาหลังเลิกเรียน เพราะเขาสังเกตได้ทันทีว่ามีบางอย่างผิดปกติ แต่พวกเขาไม่สามารถเข้ามากุมตัวผู้เป็นพ่อได้ในทันที ต้องรอจนกว่าเขาจะลงมือทำร้าย เพื่อให้ศาลมีหลักฐานที่ปฏิเสธไม่ได้ในความผิดของเขา ตำรวจขอโทษที่เราต้องเจอกับเหตุการณ์ทั้งหมดนี้ ตอนนี้พ่อของเราไม่สามารถเป็นภัยคุกคามต่อใครได้อีก ตอนที่พ่อบ้าๆของเราถูกพาตัวไป อเล็กซ์มองมาที่ฉันและพึมพำว่า ขอบคุณ ขอบคุณสำหรับเมื่อกี้ ฉันกระซิบกลับ ฉันต้องใช้เวลาสักพักกว่าจะทำใจได้หลังจากเหตุการณ์ในวันนั้น และมักจะเห็นมือที่มีค้อนไม้ขนาดใหญ่ในฝันร้าย แต่ไม่นานทุกอย่างก็ดีขึ้น เช้าวันเสาร์วันหนึ่งที่มีแดดจ้า ฉันลงไปที่ครัวเพื่อทานอาหารเช้าตามปกติ แม่ พ่อ อรุณสวัสดิ์ค่ะ ฉันทักทายตามปกติ ใช่ ฉันรู้ว่าพวกเขาเป็นพ่อแม่บุญธรรม แต่พวกเขาก็เป็นพ่อแม่ที่ดีที่สุดในโลก อย่างน้อยก็เพราะว่าหลังจากเรื่องทั้งหมดนี้ พวกเขารับเลี้ยงอเล็กซ์ด้วย อรุณสวัสดิ์เช่นกัน น้องชาย ฉันพูดกับเขาอย่างร่าเริง แน่นอน ทั้งหมดนี้เป็นเรื่องยากมาก แต่ฉันดีใจที่โชคชะตาทำให้ทุกอย่างเกิดขึ้น เพราะต้องขอบคุณเขา ฉันไม่เพียงได้น้องชายที่เจ๋งที่สุด และกล้าหาญที่สุด แต่ยังได้รับเงินอีก สองสาม ล้านเหรียญ ซึ่งอเล็กซ์เสนอให้แบ่งเท่าๆกันในแบบพี่น้อง ตามใจนายเลย น้องชาย คุณชอบวิดีโอนี้ไหมคะ ฝากกดติดตามและกดไลค์สนับสนุนช่องของเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน ฉันชื่อแซนดรา อายุ สิบเก้า เคยมีคนที่คุณไม่ชอบมาตกหลุมรักคุณหรือเปล่า มันแย่มาก มันน่าขยะแขยงอย่างยิ่ง ตอนที่คนที่คุณปฏิเสธเริ่มกลับมาแก้แค้นคุณ แล้วคุณก็ทำอะไรไม่ได้เลย ดูวิดีโอนี้ให้จบแล้วคุณจะพบว่าครอบครัวของฉันเกือบจะถูกเตะออกมาจากบ้านได้ยังไง แล้วฉันก็เกือบจะโดนให้ออกจากมหาวิทยาลัยเพราะเรื่องล้อเล่นงี่เง่าเพียงเรื่องเดียว มีบางสิ่งที่คุณควรจะรู้เกี่ยวกับตัวฉัน ฉันเป็นคนเฉมๆ เรียนอยู่คณะจิตวิทยา พ่อแม่ฉันเป็นคนขี้เหนียวที่นับเหรียญทุกบาททุกสตางค์ แล้วฉันก็มีเพื่อนชื่อรารี่ ปาร์ตี้เกิร์ลผู้บ้าบอ เธออยากจะลากฉันไปทำงานที่ค่ายเด็กแห่งหนึ่ง จริงๆมันก็เป็นความคิดที่ดีอยู่ เพราะว่าฉันต้องการเงินไปจ่ายคืนให้กับพ่อแม่ แล้วก็กลบหนี้ค่าเทอมของฉัน แต่นั่นแหละคือปัญหา ฉันต้องได้รับการรับรองจากอาจารย์แอนโทนิน ผู้ซึ่ง เอ่อ อย่างแรกเขาเป็นคนขี้โมโหสุดๆ อย่างที่สองเขาเกลียดกลุ่มของฉัน เพราะว่าพวกเราล้อเลียนเขาในวันฮาโลวีน และที่สำคัญฉันมีเวลาแค่สองสัปดาห์ ไม่อย่างนั้นมันจะสายไป แล้วฉันก็จะไม่สามารถไปเข้าค่ายได้ คุณจะทำอะไรที่คุณอยากจะทำก็ได้ แซนดรา นอกจากนี้คุณรู้อะไรไหม พวกเราเข้าเรียนวิชาของเขาสาย ฉันจะไม่มาสายเลยถ้ามาคนเดียว แต่รารี่มัวมาทำการบ้านเอาตอนวินาทีสุดท้าย เธอโทรมาขอความช่วยเหลือจากฉัน แล้วพวกเราก็เลยใช้เวลาทำมันอยู่ทั้งคืน แล้วก็แน่นอนพวกเราหลับยาวเกินไป อาจารย์แอนโทนินปฏิเสธให้เราเข้าเรียน แล้วก็กล่าวหัวเราว่าเราสองคนขาดเรียน คุณเคยโดนลงโทษแบบไม่ยุติธรรมจากครูของคุณหรือเปล่า ฉันว่าทุกคนน่าจะเคยมีประสบการณ์นี้ ฉันโกรธลาลี่ ทำไมเธอไม่ทำการบ้านให้เสร็จตรงเวลากันนะ เธอบอกว่าเธอแก้ปัญหานี้ได้ หลังจากหมดคาบเธอก็เข้าไปที่ออฟฟิศของอาจารย์ ฉันหวังว่าลาลี่จะทำสำเร็จ เธอสวยแล้วก็สง่า คุณครูผู้ชายรักเธอกันทั้งนั้น แต่เปล่าเลย เธอโดนโยนออกมา แล้วก็ขู่ว่าเขาจะไม่รับการบ้านที่พวกเราส่งเลยสักชิ้นเดียว มันเป็นคำถามที่ดี แล้วพวกเราจะทำยังไงต่อไปล่ะทีนี้ ทันใดนั้นลาลี่ก็เอาศอกดันฉันแล้วก็พูดเรื่องบ้าๆว่า เฮ้ยแซนด้า เธอสังเกตเห็นเวลาที่เขามองมาที่ฉันไหม ใช่ ฉันเห็นอยู่ลาลี่ เขามองมาที่ฉันเหมือนปีศาจที่กำลังจะกินแกะไร้เดียงสาไงล่ะ โน เธอไม่เข้าใจ เขากำลังชอบเธอมาก ฮะ เป็นไปไม่ได้ แน่นอนว่าลาลี่เข้าใจคนมากกว่าฉัน แต่อาจารย์แอนโทนินชอบฉันเนี่ยนะ No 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 ลาลี่พยายามโน้มน้าวฉันว่าทุกอย่างจะโอเค มันจะสำเร็จด้วยมือของเรา เพราะว่าฉันจะเจอเขาที่คาเฟ่ คุยกับเขา ทำให้เขาหลงเสน่ห์ แล้วทีนี้เขาก็จะเชื่อฟัง แล้วก็ทำทุกอย่างตามที่ฉันต้องการ ฉันพยายามจะพิสูจน์ให้ลาลี่เห็นว่ามันไม่ใช่ความคิดที่ดีเลย แต่ยังไม่มีโอกาสอาจารย์ที่ปรึกษาจากที่ค่ายก็โทรมา แล้วก็ถามว่าฉันเป็นยังไงบ้าง เขาประหม่าอย่างเห็นได้ชัด แล้วก็พูดว่าฉันควรจะรีบหน่อย เพื่อนในกลุ่มของเธอเรียบร้อยแล้วนะ โอ๊ย พวกเขาไม่รู้หรือไงว่ามันซับซ้อนขนาดไหน ดูเหมือนว่าฉันต้องเป็นส่วนหนึ่งในแผนของลารี่ แล้วก็พยายามที่จะอ่อยอาจารย์ ทุกอย่างในประโยคดูผิดไปหมด แต่ฉันไม่มีทางเลือก หรือว่าฉันมี ลาลี่กับฉันสะกดรอยตามแอนโทนินไป แล้วก็พบว่า อย่างแรกเขากินข้าวมื้อกลางวันแล้วก็มื้อเย็นคนเดียว เพราะงั้นเราจะไม่มีพยานคนไหนมานั่งสงสัยเรา อย่างที่สอง เขาไปคาเฟ่ร้านเดิมๆ เพื่อกินขนมปังราคาถูกแต่อร่อย อย่างที่สาม เขาดูสับสนแล้วก็ร่าเริงตอนที่อยู่คนเดียว เขาตกหลุมรักฉันจริงๆหรอ เอาเหอะ พวกเรามีเวลาคิดแผนอย่างรอบคอบ แล้วตอนที่ฉันว่าง พ่อกับแม่ก็เดินทางมาหาฉัน ฉันแต่งตัวแล้วก็พาพวกเขาไปกินข้าวในร้านอาหารที่ฉันชอบ พ่อกับแม่ดูน่าสงสัยมากแล้วก็ไม่ยอมพูด แต่ในที่สุดพ่อก็พูดขึ้นมาว่าพวกเขาไม่มีเงินแล้ว พวกเขามีเงินเหลือพอที่จะจ่ายค่าเทอมน้อยมากๆ ฉันสับสน ฉันไม่รู้เลยว่าพ่อกับแม่ไม่มีเงินเลยแบบนี้ โถ่เอ้ย พวกเขาอาจจะต้องการให้ฉันช่วย ฉันกำลังจะไปทำงานในค่ายเด็กไงล่ะ นี่จะช่วยพวกเราได้แน่ๆ ฉันยิ้มให้พวกเขา กอดพวกเขา แล้วก็บอกมันว่า ฉันโอเค ฉันได้งานทำแล้ว ถึงมันจะเป็นแค่ช่วงซัมเมอร์ แต่มันก็ยังถือเป็นรายได้อยู่ดี แม่ของฉันร้องไห้โฮออกมา พ่อจับมือฉันไว้ แล้วก็บอกว่าฉันทำได้ดี พวกเขาภูมิใจในตัวฉัน ฉันซาบซึ้งมาก แล้วฉันก็กอดพ่ออีกครั้ง ตอนนี้ฉันหลีกเลี่ยงไม่ได้ ฉันต้องได้งาน แล้วก่อนที่จะได้ ฉันต้องได้รับการรับรองจากอาจารย์แอนโทนิน ฉันแต่งหน้าสวยๆ แล้วก็ใส่ชุดที่สง่างามที่สุด ซันด้าเฉิมๆกำลังจะออกไปล่าหัวใจของผู้คนแล้ว คุณเคยอ่อยผู้ชายหรือเปล่า หรือไม่ก็เด็กผู้ชาย ฉันไม่เคยมีใครมาสนใจเลย และด้วยความสัตย์จริง ฉันไม่รู้เลยว่าจะต้องทำยังไง ฉันคงต้องหัวเราะแล้วก็ยิ้มให้มากขึ้นละมั้ง เฮ้ย ฉันไม่รู้เลย ฉันมาที่คาเฟ่โปรดของอาจารย์แอนโทนิน แล้วก็นั่งโต๊ะที่เป็นประโยชน์กับฉันมากที่สุด เริ่มมองออกไปนอกหน้าต่างอย่างโรแมนติก โชคดีที่ร้านไม่ค่อยมีคน ฉันได้กาแฟมาแก้วหนึ่ง แล้วฉันก็รู้เลยว่ามันมาจากใคร ฉันมานั่งอยู่ที่โต๊ะอาจารย์ของแอนโทนินเรียบร้อยแล้ว อืม เขาก็น่ารักดีนะ ฉันไม่เคยคิดกับเขาแบบนี้มาก่อนเลย เราเริ่มคุยกัน ฉันอ่อยเขาแบบที่เขาไม่สงสัยเลยแม้แต่น้อย แล้วพอฉันเริ่มพูดถึงการเรียน เขาก็มองมาที่ฉันครู่หนึ่ง แล้วก็ถามว่า คุณเอลิสเหรอ ฉันไม่ได้คาดหวังว่าเขาจะประหลาดใจขนาดนั้น เขาดูไม่พอใจ มันเหมือนกับว่าแผ่นดินกำลังทรุดลงไปใต้เท้าของเขา ฉันโกหกเขาไม่ได้ ฉันก็เลยบอกไปว่าฉันคือแซนด้าเอลิส เขานิ่งไป ลุกขึ้น แล้วก็พูดอย่างเยือกเย็น ทำได้ดี แล้วก็ออกไป มันเลวร้ายมากๆ ฉัน ฉันไม่คิดว่าเขาจะโกรธขนาดนั้น โอ๊ย แล้วฉันต้องทำยังไงเนี่ย ฉันนอนไม่หลับเลยทั้งคืน และแล้ว วันต่อมา ฉันก็ถูกเรียกไปที่ห้องคณบดี จากการร้องเรียนของอาจารย์แอนโทนินว่าฉันประพฤติตัวไม่เหมาะสม และตอนนี้ฉันกำลังจะถูกไล่ออก ฉันแก้ตัวอะไรไม่ได้เลย ฉันร้องไห้โฮออกมาแล้วก็ไปหารารี่ เธอฉลาด เธอต้องช่วยฉันได้แน่ๆ แต่เธอไม่อยากที่จะช่วยฉัน ฉันได้ยินคำพูดที่ไม่คิดว่าจะได้ยินจากเพื่อนของฉัน เธอบอกว่ามันเป็นความผิดของฉัน ฉันควรจะระวังมากกว่านี้ เธอเอาชื่อเสียงของเธอมาเสี่ยงกับฉันไม่ได้หรอก ฉันคิดว่ารารี่จะปลอบฉันได้ ไม่คิดว่าเธอจะหักหลังฉัน เธอไม่แม้แต่จะขอโทษกับความผิดพลาดที่เธอเป็นคนวางแผนมันขึ้นมา เละแล้ว แล้วก็ป่นปี้ไปหมด ฉันตัดสินใจที่จะคว้าโอกาสสุดท้ายไว้ โดยการขอให้พ่อกับแม่ช่วย ฉันเล่าปัญหาที่มหาวิทยาลัยให้พวกเขาฟัง พวกเขารีบมาช่วยฉันในทันที นี่แหละความรักที่แท้จริงจากพ่อกับแม่ ฉันพอใจกับการตัดสินใจของพวกเขานิดหน่อย แต่แค่นิดเดียว ความจริงก็คือฉันไม่ได้บอกเรื่องที่ไปอ่อยอาจารย์แอนโทนิน ใช่ มันเป็นเรื่องสำคัญเลยแหละ แต่ฉันรู้ว่าพวกเขาจะตัดสินฉันในทันที ฉันบอกพวกเขาไม่ได้ มันจะทำลายตัวฉัน แต่มันมีอีกเรื่องหนึ่ง ฉันเพิ่งรู้ว่าพวกเขาจะต้องเอาบ้านไปจำนองเพื่อช่วยฉัน แล้วฉันก็รู้ว่าครอบครัวเราไม่มีเงินเหลือแล้ว แล้วฉันก็ไม่มีปัญญาจะจ่ายค่าเทอมคืนพวกเขา หรือแม้กระทั่งปลดหนี้ให้ตัวเอง พ่อตัดสินใจจะไปคุยกับคณบดีเรื่องของฉัน แต่ฉันกลัวว่าเขาจะรู้ความจริง ฉันก็เลยห้ามเขาไว้ แต่เขาก็ไม่ฟัง แล้วเขาก็อยากจะปกป้องฉัน ฉันรีบไปที่มหาวิทยาลัย โดยใช้ถนนเส้นอื่น ฉันต้องไปถึงห้องคณบดีก่อนที่พ่อจะไปถึง แต่ฉันสายแล้ว รถติดมากจนฉันต้องทิ้งรถไว้แล้วก็วิ่ง พอฉันมาถึงที่มหาวิทยาลัย ฉันก็เจอพ่อยืนอยู่ข้างอาจารย์แอนโทนิน เขากำลังยื่นเอกสารการไล่ออกให้พ่อ เอกสารของฉัน พออาจารย์เห็นฉันเขาก็ทำท่าฮึดฮัดถามว่า อะไรเนี่ย เธอกำลังทำทุกอย่างเพื่อให้ได้อยู่ที่นี่ต่ออย่างนั้นเหรอ ฉันไม่ได้ตอบแล้วเขาก็เดินไป พ่อถามฉันว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ แล้วฉัน ฉันก็ยังบอกความจริงไม่ได้อยู่ดี จบแล้ว ฉันโดนไล่ออกจากมหาวิทยาลัย แน่นอนว่าฉันจะกลับไปเป็นนักศึกษาที่นั่นได้ แต่ใครล่ะที่จะช่วยฉันกลับไปได้ ฉันจะเอาเงินที่ไหนไปจ่ายค่าเรียนที่ใหม่ ฉันจะหางานทำได้ยังไงถ้าไม่ได้จบสูงๆ ฉันคงต้องไปทำความสะอาดแล้วล่ะ ดีเลย นี่เป็นความฝันของฉันตอนเรียนจบเลย ฉันเก็บกระเป๋า แล้วก็ตัดสินใจที่จะไปหาอาจารย์แอนโทนี บอกเขาว่าเขาทำลายชีวิตฉันยังไงบ้าง ฉันแตะไปที่ประตูห้อง แล้วก็ได้ยินเสียง เสียงของรารี่ น่าแปลก เธอไม่ได้รับการรับรองไปแล้วหรอ ฉันอยู่ที่ประตูแล้วก็ได้ยินอะไรบางอย่างที่ทำให้ฉันพูดไม่ออก รารี่กำลังนั่งอยู่หน้าอาจารย์แอนโทนิน ร้องไห้แล้วก็คร่ำครวญว่าเธอไม่มีเงินจ่ายค่าเรียน แล้วก็ขอร้องให้เขารับรองเธอเพื่อไปสมัครงานที่ค่าย ไร้สาระ ฉันรู้ว่าเธอร่ำรวย บ้าเอ้ย เธอเอาเรื่องของฉันไป แล้วตอนนี้เธอก็กำลังทำให้อาจารย์อ่อนลง ฉันทนต่อไปไม่ได้ ฉันโผล่เข้าไปในห้องแล้วก็พูดอย่างเฉียบขาด ฟังฉันนะ ฉันเล่าทุกอย่างที่ฉันรู้ให้เขาฟัง รารี่ส่งเสริมให้ฉันเข้าไปอ่อยเขายังไง เธอกำลังโกหกต่อหน้าเขายังไง แล้วฉันก็ละอายใจขนาดไหนกับเรื่องพวกนี้ รารี่พยายามทำให้ฉันหุบปาก ฉันว่าเธอทำได้ แต่อาจารย์แอนโทนินบอกให้เธอหุบปาก ฟังฉันแล้วก็พูดว่า โอเคผมเข้าใจแล้ว ฉันไม่คิดว่ามันจะสำเร็จ อาจารย์แอนโทนินถอนคำกล่าวหาแล้วก็ขอโทษฉัน พ่อกับแม่ไม่ต้องเอาบ้านไปจำนอง ยิ่งไปกว่านั้น ฉันได้รับการรับรองจากอาจารย์ด้านบวกที่ฉันรอมานาน แล้วตอนนี้ฉันก็ไปทำงานที่ค่ายได้ ฉันจะได้ช่วยพ่อกับแม่เรื่องการเงินขึ้นมาได้นิดนึง กดติดตามช่องของพวกเราให้หน่อย ส่งเรื่องราวที่น่าสนใจในชีวิตคุณกันเข้ามาได้ กดไลค์แล้วก็แชร์วิดีโอ ขอบคุณที่ให้ความสนใจ บาย